ต่อไปเป็นสาธิตการใช้งานนะครับ อันนี้ใช้รีโมทของมอเตอร์ประตู BSM นะครับขึ้น 433 อันนี้เป็นรีโมท ที่แถมมาจาก บอร์ดนี้นะครับ การใช้งานนะครับ ก็กดปุ่มนะครับ ไฟก็จะติดนะครับ กดอีกทีมันก็จะดับนะครับ รีโมทนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ กดนะครับ ครับ ทีนี้ลองใช้งานผ่านแอปนะครับ ตัวนี้ใช้แอป Tuya Smart นะครับ เป็นแอปเดียวกันที่ใช้กับ ของ HiView เลยนะครับ ลองมาดูนะครับ เป็นหน้าต่าง ของสวิตช์นี้นะครับ ครับสั่งงานผ่านแอปก็ได้นะครับ ครับได้ยินเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเนี่ยครับ หรือสั่งงานผ่านเสียงก็ได้นะครับ เปิดหน้าต่าง เปิดหน้าต่าง อ๋อโทรศัพท์มันใช้งานหลายฟังก์ชันไม่ได้ฮะ เอาเป็นว่าใช้งานผ่านแอปก็ได้แล้วก็ใช้งานผ่าน รีโมทก็ได้นะครับ ใช้งานได้2ฟังก์ชันเลย ครับ หรือจะกด manual ก็ได้นะครับอย่างนี้นะครับ ก็เปิดปิดได้เหมือนกัน เดี๋ยวปิดไฟจะได้เห็นชัดเจนนะครับ
เตะดังห้วย
ลองเปิดปิดนะครับ ครับ นะครับกดปุ่ม นะครับ หรือใช้ปุ่มเมนวลที่บอร์ดตรงนี้ก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ